ค่ำนะครับโอ้โห มา แดดร่มลมตกอากาศกำลังดีโอ้โห เหมาะซะเหลือเกิน ใช่ไหมน่าไปเที่ยว <laughs> น่าไปเที่ยวงานไว้ใส่สีสวยแล้วกันจะไม่งาน <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวครับ อ้าว สวัสดีทุกท่านนะครับพบการแสดงของละครลิงครับในรอบในวันนี้นะครับรอบพบค่ำ เดี๋ยวจะแนะนำตัวละครให้รู้จักนะครับว่าใครคือพระเอกใครคือนางเอกวันนี้มีทั้งหมดกี่นักแสดง เดี๋ยวสักครู่นะครับขอเวลานักแสดงเราแต่งตัวกันก่อนนะครับ ตอนนี้พระเอกนางเอกพร้อมแล้วแต่นักกายกรรมนะฮะกำลังเป่าลมอยู่ด้านหลังเวทีครับ
เฮ้ย นึกว่าเป็นเกียร์กับที่เราฟันในโรงแรมแล้วนะ จะบินอ่ะ
พบกับการแสดงของละครลิงนะครับ นั่งลงก่อนเจ๊แต่นี่ วันนี้ผมมี3นักแสดงแนะนำให้รู้จักเริ่มจากทางด้านนี้ก่อนเลยครับนั่งแลบลิ้นอยู่นี่ชื่อของเขาคือน้องกาโม สวัสดีครับ กาโมนะครับวันนี้เป็นนักดาบครับผมน้องกาโมมารยาทแบบลิงไทยสวัสดีท่านผู้ชมสวยๆอ่ะมารยาทสวัสดีท่านผู้ชมสวยๆครับชึบนี่แน่สวัสดีครับกาโม่ครับวันนี้เป็นนักดาบแล้วก็จะมาเล่นกายกรรมนิดๆหน่อยๆนะ ดีมากติดตามมาด้วยโอ้โหยกมือประท้วงแล้วครับแนะนำช้า อ้าวไม่ใช่มือเหรอโอ้ประทานโทษชื่อของเขาคือคุณกาญจนา นี่เป็นไงคะสวยไหมคะโอ้โห มาในชุดสีเขียวนะครับชื่อเขาโอ้โหมารยาทดีซะด้วยอ่ะสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ กาญจนานะจ๊ะ วันนี้เป็นนักร้องสาวในคาเฟ่อ้าวเชิญนั่งครับนั่งลงให้สุภาพและเรียบร้อยให้สมกับเป็นกุลสตรีลิง โอ้โหงามสง่าแต่ไม่ได้นะ น้องๆอยู่กันเยอะเอาเท้าลงได้ไหมเดี๋ยวเด็กจะทำตาม กรุณาเอาเท้าลงนะครับน้องๆอยู่กันเยอะนะเอ้ยจับเบาๆช่วยแน่คุณไปยกเท้าเขาสูงเขาไม่ชอบยกเบาๆได้ไหมยกต่ำๆยกต่ำๆนะแล้วชึบ นี่ไอ้ยังสูงอยู่ ยกสูงไม่ได้ต้องยกต่ำๆชื่อเขาคือคุณกาญจนา วันนี้เป็นนักร้องนะครับอ้าวแล้วก็ติดตามมาด้วยอีกหนึ่งนักแสดงนะครับนู่นเลยครับนี่หนุ่มหล่อประจำทีมงานชื่อเขาคือเปิร์ดครับผมคุณเปิร์ดใช่ไหม เปิร์ดครับผมชื่อเปิร์ดนะครับ หนุ่มหล่อใช่ไหมหล่อด้วยโย่นี่ วัยรุ่นหนุ่มหล่อนะครับชื่อเปิร์ดนะฮะวันนี้คุณเปิร์ดเป็นนักกายกรรมอ้าวสามตัวละครสามนักแสดงนะครับพบกับโชว์แรกเลยครับกับกาโม โชว์วิชาเพลงดาบ กาโมโชว์วิชาเพลงดาบให้ชมหน่อยได้ข่าวว่าเป็นนักดาบนี่ก็ยกมือกันจังเลยไม่ต้องยกลูก มากาโมเป็นนักดาบวันนี้เขาจะ เพลงดาบให้ชมกัน ดาบของเขาใช้สองเล่มนะครับนี่ดาบคุณกาโมคือดาบไม้นะฮะดาบคู่สู้ตายอ้าวกาโมเตรียมตัวรับดาบอ่ะเอาดาบไป โอ้ไม่สนใจเมินเอาดาบครับ เฮ้ย ไม่เอาไม่เอานะแบบนี้ยื่นให้ถือว่าดูถูกการส่งดาบให้เขาต้องใช้เทคนิค อย่างแรก นี่นั่งถอยหลังออกมาจากนั้นเล็งไปที่เบ้าตาเขาแล้วก็นับ1 2 3ปล่อยมีดถ้ารับได้ตบมือให้เขาด้วยรับไม่ได้ไม่ต้องตบนะครับเดี๋ยวมันจะเลยไปด้านหลังนะฝากพี่เก็บให้ด้วยนะครับ อ่ะล้อเล่นล้อเล่นเชื่อมือกาโมเถอะนารับ1 2 3รับดาบฮึบ นี่แน่ ยังมีอีกเล่มหนึ่งครับคุณ1 2 3อย่าเพิ่งอร่อยรับดาบ นี่แน่ เฮ้ยเป็นไงครับผมเก่งครับผมเก่งครับผมเก่งใจเย็นๆลูก จับดาบให้เรียบร้อยอ่ะกาโมโชว์วิชา ฟันดูก่อนช้าๆลองฟันครับช้าๆ slow slow ฟันขวา นี่แน่ฟันขวา นั่นแน่ฟันซ้าย ฟันซ้ายฟันขวาฟันซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา ฮึบ หัว เงะ นี่เป็นแค่การวอร์มนะฮะเก่งไหมครับ โอ้โห บ้ายอครับบ้ายอตบบ่อยๆนะครับ เอาจริงดีกว่าปีมวยบรรเลงเอาจริง กาโมครับเอาจริงแล้วนะคราวนี้ปีมวยบรรเลงแล้วไม่วอร์มนะลูกผมพากแล้วคุณทำเข้าใจนะครับอันนี้คือซ้ายและอันนี้คือขวาซ้ายคุณขวาผมเข้าใจไหมมองทางนี้ไม่ต้องไปมองทางนู้นมองทางผมนี่ฟังผมให้ดีระวังใหญ่พลาดถ้าพลาดคราวนี้ฟันลงมาหัวผ่าสองซีกแทงท้องทะลุหลังจุดสำคัญ อะไรหายก็คิดเอาเองนะครับ กาโมโชว์วิชาเพลงดาบเอาจริงเชิญเลยครับเยอะเลยครับ อ้าวจับดาบไหว้ครูให้เรียบร้อยนะลูก เดินทางมาถึงวังนารายณ์ราชนิเวศผมจะมาโชว์เพลงดาบให้ชมแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ไหว้ครูอย่าเพิ่งของขึ้นลูกใจเย็นๆผิดคิวครับคุณผิดคิวมาหันหน้ามาทางนี้เดี๋ยวผมขอไหว้ครูกันใจเย็นๆลูกอ่ะตามคิวตามคิว กาโมวันนี้เดินทางมาถึงวังนารายณ์ราชนิเวศผมจะมาโชว์วิชาเพลงดาบให้ชมกันเพียงเอาโมโช มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากาโมเอาฟันซ้ายฟันซ้ายขวา ขวา โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้งัดง่ายนี่ เดี๋ยว มันมองซะที่ไหนแล้วนั่นน่ะ ดาบจะไปไม่ถึงเลยยกอะไร โอ้ยประสาทสัมผัสดีนะคุณเนี่ยเอาเชิญเลยมาเสมอภาคกันดีกว่านี่รับรองมันกว่าเดิมกาโมโชว์วิชาเพลงดาบ
เอาพี่ไหวมาก
อ้าว ฟันซ้ายฟัน ซ้ายขวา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 อัพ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 โอ้โห
พี่ไหว พี่
อัพ
ไหวพี่ไหว
อัพ หัว หัวระวังแทงท้อง ขอเสียงตบมือให้นักดาบด้วยครับ ขอบคุณขอบคุณครับ โหแน่ใจไม่มั่ว ขอบคุณครับผมเชื่อคุณกาโมกระโดดลอดบ่วงมีดตั้งหลักให้เรียบร้อย จับตาดูนะครับทุกท่านกาโมกระโดดลอดบ่วงมีดเตรียมตัวนับ1 2 3กาโมโดด เข้าไปแล้วครับ กลับมาแล้วครับ เอาอีกครั้งหนึ่ง1 2โอ้ เป็นยังไงเป็นยังไงพระเอกเปิดครับผมเองครับผมเอง เอาละครับเปิด นั่งพักซะก่อนระหว่างรอใส่น้ำมัน ใช่บ่วงมีดปื๊ดบอกปื๊ดไม่เอาหรอกมันจิ๊บจ้อยเขายังปื๊ดอ่ะมันต้องบ่วงไฟ มาชื่อชุดนี้นะครับถ้าผมโชว์กับคนชาวต่างชาติไฟร้อนแรงและแรงร้อนเฮ้ยอะไรใครบอกของปลอม ฮะของจริงเหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมหูแว่วครับขอโทษขอโทษเอาปื๊ดกระโดดลอดบ่วงมีด เอาเตรียมตัว เอ้ย บ่วงไฟครับ เย้ เป็นยังไงเรามียกเด้งยกเด้งเล็งให้เรียบร้อยแล้วโดด โอ้โห เอาอีกทีครับอีกทีก็ยังได้ ปืนโชว์1 2 3บ่วงไฟ ยับ นั่นแน่ไฟจะหมดแล้วครับปืนเชิญครับพระเอกรูปหล่อยับ โอเคขอเสียงตบมือให้ปืนด้วยครับโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับโย ปืนอ้าวพระเอกเชิญครับ ไปพระเอก อ้าวขึ้นมาเลยครับ อ่ะขึ้นไปนั่งบนเวทีเลยครับเฮ้ย หยอด โอเคเกมของเราเล่นไม่ยากนะ มายื่นมือออกมาสองข้างประกบกันแบบนี้ทำตามป้าเขานะลูกอ่ะผมมีเชือกอยู่หนึ่งเส้น
ทำตามพี่
อ๋อทำตามพี่อันนี้ก็อีกคนหนึ่งนะครับเขาจะคิดว่าเขาเป็นเด็กอยู่นะครับอ้าวนี่นะครับผมมีเชือกหนึ่งเส้นจากนั้นผมจะทำการมัดมือของน้องนะฮะแล้วมาชมความสามารถของป้า1 นาทีเขาจะสามารถแก้เชือกช่วยน้องได้หรือไม่อ้าวเป็นกำลังใจให้กันนะครับมือถือบันทึกภาพบันทึกวิดีโอเวลานิ้วหายจะได้ตามหาถูกนะ ไม่มีล้อเล่นนะครับอ้าว1 นาทีแก้เชือกให้หน่อย ชุบชุบชุบยกมือไว้ลูกยกมือไว้ยก ยกมือไว้สิลูกมันเสียวอะไรหายเหรอ โอ้ หลุดแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทีนี้คนต่อไปมีไหมน้องผู้หญิงน้อง อ่ะรอรับรอรับเอ้ยโอ้ยคนอยู่ทางนี้ครับ อ่ะยื่นมือรอลูกอ่ะนี่นะเอารับไปลูก อ่ะถือขอบคุณครับ หยอด เจ้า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 เป็นไงล่ะ นี่นะฮะ ความสามารถพิเศษของลิงไทยครับลิงกวนกระบองไฟ เจ้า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 ฮ่าฮ่าฮ่า ดอด โอเคหมดอ่ะขอเสียงตบมือกับคุณกาญจนาด้วย